こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า a d d a t e นะครับผมก็จะเป็นตัวละคร Ice Queen ที่เรารู้จักใน AA นะครับผมตอนนี้เนี่ยก็อยู่ใน map Anime Reborn เนาะเรามาดู passive ของ a d d a t e กันครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะ passive แรกนะครับก็จะเป็น Freeze Aura นะ passive นี้นะครับถ้า a d d a t e โจมตีตอนที่มอนเลือดต่ำกว่า 40%เนี่ยมอนครับจะติดแช่แข็งนะแล้ว passive ตรงนี้ครับจะ combo กับ passive ที่ 2 ก็คือ Ice Frozen นะครับ passive นี้นะครับก็จะลด cooldown 10%นะครับเป็นเวลา 15 วิเนาะหลังจากที่เรานะครับฆ่ามอนที่ติดแช่แข็ง ก็คือเอาไว้ combo กับ passive แรกเลยนะครับพอเราฆ่าได้เนี่ยมันก็จะลด cooldown แล้วเนาะสูงสุดคือ 30%เลยนะครับก็ถือว่าเดียวเรื่องเลย ก็คือฆ่ามอนครับที่ติดแช่แข็งเนาะประมาณ 3 ตัวแล้วก็ได้ครบแล้วนะครับ 30%ก็ถือว่าตึงเอาเรื่องนะสำหรับ a d d เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยแล้วกันเผื่อทุกคนอยากรู้นะครับว่าตัวละครของ a d d เนี่ยหาได้จากไหนนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะหายากนิดนึงเนาะเพราะมันจะ drop ใน Portal นะครับ Portal นะครับก็จะอยู่ใน Adventure นะครับทุกคนสามารถมาซื้อกันได้เนาะนี่มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะพอซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็น tier 1นะครับสูงสุดเนี่ยคือ tier 10นะใครที่ลงถึง tier 10แล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ a d สูงขึ้นครับแต่ถ้าเราลงถึง tier 6มันก็มีโอกาสได้ a d แล้วนะแต่ tier 10เนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับพี่ก็จะเปิดให้ดูเลยเนาะนี่เห็นไหมมันก็จะมีโอกาสออก 1.75% นะครับก็มาลงกันได้นะส่วนของ Evo นะครับก็จะอยู่กับ NPC ตัวนี้เลยนะนี่เลยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะเป็นถ้วยทองๆตรงนี้นะครับสามารถมาแลกกันได้ในราคา 10,000 candy นะครับก็ถือว่าไม่เยอะเนาะสำหรับพี่พี่ว่าไม่เยอะนะเพราะลงไม่กี่เกมเราก็ได้แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยแล้วกันครับสำหรับ a d d a t Buff Paladin จะตึงสักแค่ไหนนะครับไปดูในเกมกันเลย
ร้านใหม่ KitsuX Shop ร้านบริการกด game pass ราคาถูก map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map ตกปลาอย่าง Fishing และ Anime Vanguard หรือจะเป็น map Anime Reborn แล้วทางร้านยังมี gift card ราคาถูกจำหน่ายเช่นกัน ปลอดภัยไว้ใจได้ไม่บิดไม่เกรียนอยู่แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ
โอเคผมก็ตัดเข้ามาในเกมนะครับตัวละครของ a d d เนี่ยวางเริ่มต้นอยู่ที่ 1,900 นะพี่ก็จะวางไปเลยแล้วพี่ก็จะมาโชว์ passive เลยนะครับเอาตัว นี่แล้วกันนะปรับเป็นลาสแล้วพี่ก็จะวางลูเคียตัวไหนที่ติดสถานะแช่แข็งนะครับแล้ว a d d เป็นคนฆ่าเนี่ยมันก็จะติดลด cooldown นะครับรอดูนะเหมือนต้องเลือดต่ำกว่า 40% ด้วยเห็นไหมทุกคนก็จะลด cooldown นะครับเหลือ 6 วิเนาะเป็นเวลา 15 วินาทีนะครับพอปล่อยไว้ 15 วินาทีเนี่ย cooldown ก็จะกลับมาเท่าเดิมนะเรามาดู damage เริ่มต้นครับ damage อยู่ที่ 7,444 นะครับลด cooldown อีกแล้ว cooldown เนี่ยลดลงมาเหลือ 5.25 แล้วนะครับก็คือลดลงมาอีกขั้นหนึ่งเลยนะแล้วก็ระยะ 18 นะครับขั้นต่อไป 2,700 damage 8,400 นะครับ cooldown 6 วิเพิ่มขึ้นมาเป็น 7.5 อันนี้คือ cooldown ดั้งเดิมนะระยะ 19 นะครับขั้นต่อไปขั้นที่ 2 3,700 damage 9,700 นะครับ cooldown 7 วิแล้วก็ระยะ 21 นะอันนี้เป็น buff Paladin นะครับทำให้ cooldown เนี่ยลดลงมาเยอะมากๆเลยขั้นต่อไปนะครับ 4,500 มีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะวงการโจมตีเปลี่ยนไปนะครับตีเป็นเส้นตรงอย่างนี้เลยเป็นแท่งน้ำแข็งนะครับ damage ที่ 11,000 นะครับ cooldown 6.5 วินาทีแล้วก็ระยะ 21 นะขั้นต่อไปนะครับอยู่ที่ 5,300 ปั๊บ damage 12,000 นะครับ cooldown 4.87 แล้วนะ ตีเร็วมากๆนะครับ ระยะ 26 นะครับผมมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะ ก็งงอยู่เหมือนกัน ขั้นต่อไปนะครับ 6,000 เอาไปเลย damage อยู่ที่ 14,000 ครับ cooldown 5.4 ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะ เหลือ 4.2 นะครับ อาจจะสับสนนิดนึงเนาะ เพราะว่า passive ของตัวละครของ a d d e เนี่ย คือถ้ามอนโดนแช่แข็งนะครับ มันก็จะลด cooldown เนาะ ถ้าเลือดมอนต่ำกว่า 40% หรือว่าโดนแช่แข็งเนี่ย เป็นตัวละครที่ใช้ยากเอามากๆเลยนะสำหรับพี่ตอนนี้ ระยะอยู่ที่ 35 นะครับทุกคน ขั้นต่อไปเลย 6,600 ปั๊บ19,000 นะครับ cooldown 5.2 วินาที ระยะ 28 แล้วนะครับ ขั้นต่อไป 7,700 ปั๊บ damage 22,000 cooldown 5.9 นะครับ ระยะ 31 นะ ก็จำเอาไว้นะครับว่า cooldown แอดเดตตอนนี้เนี่ย ขั้นที่ 7 เนี่ย จะอยู่ประมาณสัก 6 วินะครับ อันนี้คือมีลด cooldown จากการที่มอนติดแข็งนะ พี่จะขายลูเคียออกไปก่อนแล้วกัน ขั้นต่อไปนะครับ 9,500 เอาไปเลย damage 24,000นะครับ cooldown 6.5 วินาที ระยะ 31 นะ ขั้นต่อไปนะครับ 13,400 มีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะตีเป็น full AOE ด้วยนะ อุ้ย ตัวเก่งนะเนี่ย ตีเป็น full ด้วยนะครับ แล้วตีเร็วมากๆเลย damage อยู่ที่ 29,000นะครับ cooldown 6 วิ แล้วก็ระยะ 43 นะ มาดูระยะดั้งเดิมกันนะครับว่าระยะปกติเนี่ยเท่าไหร่ ก็คือ 32 นะครับ อันนี้คือ buff ปกติเลยนะ แบบไม่ได้บวก passive ไม่ได้บวกอะไรนะครับ มีแค่ buff Paladin ล้วนๆเลย damage ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแอดเดนะครับ buff Paladin นะ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีตัวอะไรที่อยากให้พี่รีวิวอีกไหมก็ถ้ามีเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย